สบายดีครับ ตอนนี้อยู่ตลาดหนองแกร้อยเอ็ดเท่านะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ครับ เอาชมบรรยากาศ ควายขายดี งัวขายดีมื้อนี้ เอามาเบิ่งบาด ควายหลากหลายได้บาด บางหันเบิ่งพี่น้องเบิ่งควายงามแล้ว บาดมาเบิ่งควายแม่ท้องแม่บ่ท้อง เอาตัวจักบาทพ่อลุงนี่
ตัวละ สองตัว 30,000
ตัวละ 15,000
ครับ ตัวละ
ถ้าแยกเด้ ตัวแม่นั่นเอาจักบาท
แม่นี่เอา 16 แม่นี่ 14
อ๋อ ท้องว่างทั้งสองตัวอ่ะ
ครับ
สองตัวนี่ 30,000 ครับ กันแยกคือตัวนี้ 14 ตัวนั้น 16 ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
เขาให้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เขาให้ 28 แต่ว่าเขาขาย
บ่ทันขาย มันได้ก็เลยยังขาย
ครับ
ฝากเบอร์พ่อลุง
091 005 4066
มาจากไสครับ
จากศรีสมเด็จครับ
อ้าว มันหมานครับเอาไป
ครับ
สวัสดีอ่ะ ครับ ผู้คือแม่เด้อนี่
แม่
ผสมไปนี่
ขายเท่าไหร่ สมบ่ โอ้ ซื้อนำเขามา
เอาจักบาท
ฮะ
เอาจักบาท
50,000
เออ อ่างลางเลยว่ะ สูงร้อยเท่าไหร่
145
เพิ่งเอา เวียดนามมาไป
เวียดนามมาแล้ว
เขาให้จักบาท
เขาให้ 41,000 42,000 40,000
ขายบ่เท่าใด
45,000
เออ
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ก็ฝากเบอร์พี่น้องไว้
เออ เบอร์
0
เดี๋ยว เบิ่งก่อนลืม
เออ
095
095
56
56
3
3
7689
7689 มันหมานครับ
ครับ เท่าไหร่เสีย เสีย วันนี้มาซื้อของผมนี่ นี่
ไม่หายก่อนนะมา
แม่มัน แม่มัน
โอ้ย เขาขาย ขาย ขายไม่เอา หน่อยเขาขายไม่ได้
ไม่ขายแล้วบ่อานี่ จักบาทอา กลัวจักบาท เออ เมียลูก 15,000 ครับ
ว่ารถเจ้าอยู่ไส
ขายเรียบร้อย เวียดนามซื้อแล้วครับ
ฮะ
เอา20,000เท่าไหร่ขายนี่ เออขายดิ
ขายตัวได้พอลุงเวียดซื้อให้เธอ
ขาย33,000โมเลี้ยงให้3,500บ่เอา
เอา พอลุงแม่เผือกลูกดำบ่
มอแมนครับแม่สาวครับ
แม่สาวเอาเท่าไหร่นี่
โอ้ยผมเปิดไป30โอ้ย23,500นึง
23,500 23,500ครับ แม่เผือก ควายสาว ไปลูก คุณไปกินนมแม่เจ้าของคุณ ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ครับผม
ฝากเบอร์พี่น้องแน่
065
ว่า
993 7060
เอาให้มากล้วยเผือกไปเลี้ยงครับแม่สาว พ่อลุง แม่ลูก ลูกไผคืองามครับท่าน โอ้ เบื้องหน้ามันครับ
43,000
ลูกแม่ผสมไปพ่อลุง
ผมแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
2 เดือน
เอาเปิดไว้43,000บ่ ต่อรองได้อีก
ต่อได้นิดหน่อย
โอ้ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับ เอาไปเลี้ยงครับจะเลี้ยงฝากเบอร์โทรนะพ่อลุง
โอ้เบอร์โทรผมจำเบอร์ไว้ได้
มาจากไสพ่อลุง
ผมมาล่าสาย แม่ลูก
20 บาท
43,000ครับ
เอาสักเอาเท่าไหร่นี่ เจ้าจากเท่าไหร่
10,520 บาท
10,520 บาทเพิ่นให้รอดเท่าไหร่
ให้รอดหมื่น
รอดหมื่น20 บาท ต่อรองได้อีกฝากเบอร์โทรอาสัก
ครับ 063 002 5722
อ้าวมันหมาเด้อเด้อ
ครับ
มันยังเต้นดองดองเต้นดองดองไปแล้ว เอา เอาคุณแม่กับคุณลูกได้ค่อยผูตีมือเนี่ย
เหลืออยู่สองตัว
เอาจักบาทละอานี่
คู่นี้ว่า 12,500
12,500อายุก็ได้ดิ
จ้ะแต่อายุ
12,500 ผูทั้งสองครับ แยกก็แยกแล้วอ่ะเนาะ เอ้าอายุได้อยู่ครับ ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
จ้า 0880255310 ค่ะ
เอามันหมาเด้ออ่ะเด้อมันหมาลูก ควายงามเสียบัดดีเอาเท่าไหร่อ่ะนี่ ฮะ ผูขึ้นเมีย เอา 10,000 ผู้ เปิดไว้10,000ต่อรองได้อีก
ต่อได้นิดหน่อย
เอาฝากเบอร์
0930924352ครับ
ห้อยเวียดนามให้เจ้าบาทแล้ว
เวียดนามให้9,000ครับ
เอาขายได้จะขายแล้ว
ครับ ได้9,500
เท่าไหร่ มาตรฐาน มาตรฐานกับเขามือเจ้า
อืม
19ครับ ขายจังหวัด ขายราคากันนะ
รถไปรถ ฮะ
โอ้มันนี่ขายดีครับว่างล่ะผมมาสวย
เมียกับมารถต้น
สีอ่อยเขา
ไว้ว่าตัวไม่เขียน สีขีมมันพอ บ่เอาน่ะ
70 กิโล นี่แล้ว ขายบ่ขายเนาะ
เขาลุงจะเอาเท่าไหร่นี่
เขาบ่ตกลงไปเขียนกล้วยเขา
ได้8,000 18,000
18,000
เออขายก็ขายแล้ว
แม่บ่ อืม
มันบ่ได้ซื้อเขาก็บ่ได้ขายแล้ว
โอ้ยก็เท่านั้นผมลุงเขามีเลี้ยงตัว 18,000อยากได้ 18,000บ่
อยากได้ต่อลงเพิ่นต่อลงมาว่าอยากได้18,000เพิ่นจะให้17,500
เออใกล้กันแล้วล่ะเพิ่นกลับมาเอาอยู่ดอก มาจากไสพ่อลุง
มาจากกัน อำเภอเส
เอาได้ขายอยู่ดอกขาดกัน500นึง ปุ่มนี่ตัวใดอาปุ่มเนี่ย
ปุ่มนี่แพงอยู่
มันก็ได้จะขึ้น
แพงจนไม่รู้ซื้อแล้ว
เออเอาเจ้าก็ได้ขายดอก
แต่ว่าค่ารถมันบ่มี
เออก็นั่นล่ะพ่อลุง
ว่าเราเลี้ยงกล้วยดีแม่ก็ลูก
สวัสดีอา เอาเท่าไหร่ล่ะนี่
32
32,000
ครับ
ผสมไป
ผสมแล้ว
จักเดือนแล้ว
3-4 เดือน
มันได้ลูกจักโตแล้วนี่
สาม
เดือนนี้เดียวมีลูกนำ
บ่มีแล้ว ลูกมันขายออกแล้ว
ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์พี่น้อง
064
ว่า
431 449 นายฮ้อย จ่อย สารคาม
อ้าว มันๆ ครับ มันๆ อ่ะ เอ้า
ยาวขาดเอา
ครับ ยาวขาด
เอาคนจับผูกไว้เด้อ อยู่แถวหน้าทิศตะวันตกครับ ต้นคำแปนะครับ ต้นคำแปแถวหน้าทิศตะวันตก ต้นนี้ครับ เอาไปเบิ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยวที่ หวัดดีอา แม่ลูกบ่เด้อนี่
บ่ ก็หลาน
ผู้หรือแม่น่ะ เอาจักบาทหลาน
35,000
ตัวแม่นี่เด้
24,000
อ๋อ ตันตัน เวียดให้เจ้าเท่าไหร่เดือนนี้ ต่อหลายโพด เออ เอา เดี๋ยวก็ได้ขายดอก สายเนื้อ ขายจักบาทอ่ะนี่
ขาย 17,000 ครับ
นะครับ นี่คือบรรยากาศการซื้อขายได้ขายดีครับ ควายว่างนะ มันจะไปอยู่ในคอก เอา คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี